นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยหลังการประชุมผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ขณะนี้อัตราการเสียชีวิตเริ่มลดลงเป็นไปตามที่กรมควบคุมโรคคาดการไว้โดยมีอัตราการครองเตียงอยู่เพียงราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าอยู่ในกรอบแนวทางที่วางไว้มีหมอพอยาพอเตียงพอส่วนอัตราการติดเชื้อโควิดจากผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศอยู่ที่อัตรา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ทางกระทรวงจะติดตามไปอีกระยะสั้นๆหากควบคุมสถานการณ์ได้แบบนี้ก็จะเริ่มมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆได้มากขึ้นเพื่อเตรียมการเข้าสู่การประกาศให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่น นอกจากนี้ยังเตรียมเสนอสบคยกเลิกการใช้ Thailand Pass ในกลุ่มคนไทยที่เดินทางเข้าประเทศไทยอีกด้วยโดยจะเริ่มจากคนไทยก่อนแล้วค่อยขยายไปสู่ชาวต่างชาติที่จะมีการพิจารณาขอให้ยกเลิกการใช้ Thailand Pass ในระยะถัดไป ส่วนความเห็นว่าควรขยายพรกฉุกเฉินออกไปอีกหรือไม่นายอนุทินบอกว่าเรื่องนี้เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีและสบคว่าจะตัดสินใจอย่างไรโดยส่วนตัวมองว่าการมีพรกฉุกเฉินอยู่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเพราะในทางสาธารณสุขก็ช่วยให้ควบคุมโรคได้ง่ายขึ้นแต่ถ้ามีการประกาศให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่นแล้วก็อาจจะไม่มีความจำเป็นเพราะตอนนี้มีความพร้อมด้านสาธารณสุขแล้วไม่ต้องอาศัยอำนาจเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองมาช่วยบังคับใช้กฎหมายในการป้องกันควบคุมโรคเหมือนที่ผ่านมา พร้อมขอย้ำให้คนไทยเร่งไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดให้ครบโดสและเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้เนื่องจากเหลือเวลาไม่ถึงอีกสองเดือนก็จะถึงกำหนดที่จะประกาศให้โควิดกลายเป็นโรคประจำถิ่นเพื่อป้องกันอาการป่วยรุนแรงและลดอัตราการเสียชีวิตลง